นะ เวลาที่เจอโจทย์ยาวๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราอ่านก่อนนะ แล้วเราอาจจะ ใช้ตัวแปร แทนนะฮะ แก้วและติ๊กมีสบู่รวมกันอยู่ เออเดี๋ยวนะ มีสบู่ก้อนอยู่จำนวนเท่ากันอ่า โดยสบู่แต่ละก้อนเนี่ยมีขนาดเท่ากัน แก้วบรรจุสบู่ลงในกล่องขนาดเล็ก ซึ่งจุได้กล่องละสี่ก้อน ส่วนติ๊กบรรจุในกล่องขนาดใหญ่ ซึ่งจุได้กล่องละหกก้อน อืม หลังจากที่แก้วและติ๊กเนี่ยบรรจุลงกล่องของตัวเองทั้งหมดแล้ว พบว่า กล่องทุกใบมีสบู่อยู่เต็มกล่อง อ๋อ ถ้าจำนวนกล่องขนาดเล็กที่บรรจุสบู่ของแก้วเนี่ยมากกว่ากล่องขนาดใหญ่ที่บรรจุสบู่ของติ๊กอยู่สิบกล่องครับ แล้วจำนวนกล่องที่ บรรจุสบู่ของติ๊กมีอย่างน้อยที่สุดกี่กล่องฮะ อ่านมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย เข้าใจไหมว่าเขาถามอะไร
จำนวนกล่อง
เออ ใช่ป่ะ อย่างน้อยที่สุด ถามหาพวกหอรมอคลนใช่ไม่ใช่ นะฮะ ถามหาพวกหอรมอคลนอ่ะ อืม ซึ่งสภาพการที่สี่กับหกเนี่ย สี่กับหกเนี่ย มันมีคลนเพียบเลยใช่ป่ะ เออ มันมีตัวร่วมมาเพียบเลยนะฮะ แต่ว่ามีคลน เอ่อ คิดอย่างนี้ เดี๋ยวพี่เขียนให้น้องดูก่อน สี่กับหกเนี่ย หาคลนนะ ของสี่กับหกนะฮะ แล้วก็บอกตัวร่วมคือสอง สองกับสามนะครับ มันก็คือสี่ สาม สิบสองใช่ป่ะ คลน ก็เท่ากับสิบสองนะครับ เพราะนั้นหมายความว่า ยี่สิบสี่ ก็เป็นตัวร่วมตัวถัดไปอ่ะใช่ไหม แล้วก็เอาสามเข้ามาคูณอีกอ่ะ สิบสอง สาม สามสิบหก ก็เป็นตัวร่วมตัวถัดไปอะไรเงี้ย แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆอ่ะ โอเคไหมครับ นะ นะ อืม ทีนี้ โจทย์เขาบอกว่า ถ้าจำนวนกล่องขนาดเล็กที่บรรจุสบู่ของแก้วมากกว่ากล่องขนาดใหญ่ นี่คือ keyword ฮะ อยู่สิบกล่องครับ แล้วกล่องที่บรรจุสบู่ของติ๊กมีอย่างน้อยที่สุดกี่กล่อง ติ๊กเนี่ยใช้กล่องเล็กหรือกล่องใหญ่
อ่าเป็น กล่องใหญ่
กล่องใหญ่นะครับ เขาถามว่ามีกล่องใหญ่กี่กล่องนั่นแหละนะฮะ อืม ก็คือกล่องเล็กเนี่ยมีมากกว่ากล่องใหญ่อยู่อย่างน้อยสิบกล่อง คำว่าอย่างน้อยสิบกล่องแปลว่ามากกว่าสิบ คือสิบก็ได้ สิบเอ็ดก็ได้ สิบสองก็ได้ สิบสามก็ได้ สิบสี่ก็ได้ ได้หมดเลย โอเคปะอืม คิดไงดี เหมือนต้องใช้เชานิดๆ <laughs> กับโจทย์ข้อนี้ โอเค แรกเริ่มเรารู้แล้วแหละว่ามันเป็นตัวร่วมอะนะ คอรนอคือ สิบสอง นะฮะ แต่ว่าเรามองจากสภาพแล้วเนี่ย สิบสอง ไม่ใช่คำตอบหรอก ใช่ป่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าของติ๊กเนี่ยมีอย่างน้อย สิบ กล่อง อ่า มี อ่ากล่องขนาดเล็กมีมากกว่ากว่ากล่องขนาดใหญ่อยู่อย่างน้อย สิบ กล่องนะ อืม สองคนมีสบู่เท่ากัน เอาไงดี มีไอเดียไหมว่ามาก่อน เริ่มต้นจากตรงนี้มา สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สาม หก สิบสอง สี่ สี่สิบแปด อ่ะพี่เขียนให้เรื่อยๆ สิบสอง ห้า หก สิบ สิบสอง หก เจ็ด สิบสอง สิบสอง เจ็ด เท่าไหร่ แปดสิบสี่ อืม อ่ะพี่ว่าเขียนแค่นี้พอแล้ว อือฮึ กล่องเล็ก จุได้สี่ กล่องใหญ่ จุได้หก โอเคไหม น้องจะคิดก่อนไหม หรือว่าจะไปพร้อมๆกันเลย อ่ะ งั้นน้องดูให้ดีนะ เรารู้ว่ามันมีตัวร่วมตามนี้ถูกปะ สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด หกสิบ เจ็ดสิบสอง แปดสิบสี่ เราไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะ เราเอาตัวร่วมตามนี้มาพิจารณาฮะ ว่ากล่องเล็กกล่องใหญ่ได้กี่กล่องครับผม มา พี่จะเริ่มเติมแล้วนะ กรณีที่มันมีสบู่สิบสองก้อนเนี่ย กล่องเล็กจะมีสามกล่อง กล่องใหญ่จะมีสองกล่อง มีส่วนต่างกันอยู่ หนึ่งกล่อง โอเคไหม โอเคไหมฮะ เราต้องการส่วนต่างมากกว่าสิบกล่องครับ จบไหม งั้นเราก็ค่อยๆไล่ไปก็ได้ แต่พี่มองปุ๊บพี่รู้แล้วว่าไอ้สองตัวนี้ไม่ต้องคิดหรอกพี่ขอกระโดดไปเลขหกสิบเลย มา กรณีที่เป็นหกสิบเนี่ย มีกล่องเล็กอยู่สิบสองกล่อง ใช่ป่าวะ เดี๋ยวนะ สิบห้ากล่อง นะฮะ แล้วก็มีกล่องใหญ่อยู่สิบกล่อง ลบกันต่างกันอยู่ห้ากล่อง ใช่ไหม โอ้ งั้นพี่ก็ต้องกระโดดไปที่แปดสิบสี่เลย พี่ว่าไปหนึ่งร้อยยี่สิบกล่องไปเลยป่ะ อืม อ่ะพี่ขอหนึ่งร้อยยี่สิบกล่องเลยนะ กรณีที่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบกล่อง พี่มีกล่องเล็กอยู่สามสิบกล่อง นะครับ ถูกไหมเอาแม่สี่หารนะสี่ สามสิบสอง แล้วก็พี่มีกล่องใหญ่อยู่ ยี่สิบกล่อง อ่านี่ไงต่างกันสิบกล่องแล้วเธอ จบ ทีนี้โจทย์ต้องการสิบกล่องหรือว่ามากกว่าสิบกล่องครับอ่านให้ดีอ่านภาษาไทยให้ดี อันนี้เอาไปก่อน ที่บรรจุสบู่ของติ๊กอย่างน้อยสิบกล่องฮะแปลว่าสิบกล่องเอาไหม สิบกล่องเอาไหม
เอ่อ เอา
น่าจะเอานะเพราะว่าอย่างน้อยสิบกล่องสิบกล่องก็คือถือว่าอย่างน้อยแล้วนะครับ เพราะนั้นจำนวนกล่องที่บรรจุสบู่ของติ๊กอย่างน้อยที่สุดกี่กล่องครับผมเมื่อกี้เราได้แล้วตัวเลขสิบกล่องอ่ะก็คือเลขนี้อันล่างสุดเลยเห็นปะ เพราะนั้นของติ๊กก็ต้อง เดี๋ยวนะมองดูอีกทีติ๊กมันเล็กหรือใหญ่วะ <laughs> แก้วละติ๊กเอ่อ ติ๊กติ๊กคือกล่องใหญ่ฮะติ๊กคือกล่องใหญ่ ติ๊กก็คือยี่สิบกล่องครับ ใช่ป่ะยี่สิบกล่อง ตอบข้อสองครับผม จบ เนี่ยคิดอย่างเงี้ยฮะ อืม เนี่ยถ้าถ้าถ้าพี่เขียนอย่างนี้จะเข้าใจไหมเนี่ย นะ อืมเนี่ย ก็คือตอบยี่สิบกล่องนะฮะของติ๊ก นะครับ เขียนไหม ดังนั้นข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่ยากนะสำหรับ สำหรับในระดับนี้นะครับ ถือว่าเป็นข้อที่ยาก คือมันไม่ได้ยากที่ตัวเลข แต่ว่ามันยากที่วิธีการคิดโอเคป่ะ เราอาจจะไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนนะ และนี่คือสาเหตุที่พี่บอกว่า คณิตศาสตร์ไม่ได้อยู่ที่แค่ความเข้าใจเท่านั้น ต้องฝึกทำโจทย์ด้วยเราจะได้เจออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะได้คิดว่าแบบอืมสิ่งที่เราเรียนมันคิดต่อได้นะ แล้วมันสามารถ คิดแบบนี้ได้นะนะฮะ โอเคไหม